โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดู Jazz GD กันต่อนะครับ ตอนนี้ก็คือผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว โคมแตกมาก็ซ่อมให้ฟรีนะครับ ไฟเลี้ยวขาดมาก็ซ่อมให้ฟรี ก็คือ management ใหม่หมดว่าง่ายๆทำอะไรไม่ดีทำใหม่ให้หมดเลย เดี๋ยวเรามาดูว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วสวยขนาดไหนนะครับ คันนี้มีเปลี่ยนหน้าเลนส์ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตั้งไฟหน้าเป็นลูกแก้ว bi LED นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เปิดไฟหรี่นะครับ ปิดไฟก่อนดิ นี่คือเวลาปิดไฟนะครับ ก็จะเห็นรูปทรงนะครับ หน้ากากก็เราก็ DIY ให้สวยงามเลยนะครับ โอเค เปิดไฟหรี่ นะครับ สองข้างเหมือนกันสวยงามเลย เดี๋ยวมาดูอีกด้าน ไฟเดวายสีแดงนะครับ เข้ากับตัวรถนะครับ เปิดไฟหน้าเลย โอเค ไฟก็เป็นสีขาวเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูระดับความสว่างกัน cut off ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวลองถอยไปดูตรงถนนหน่อยว่าถนนเปียกฝนฝนตกเนี่ยเป็นยังไงความสว่างตัวนี้ ตัวแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูความสว่างกัน ฝนเพิ่งตกมันมานะครับ อันนี้เป็นไบ LED เกรดอยู่อันดับต้นๆเริ่มต้นของเรานะครับ ตัวท็อปกว่านี้ก็มีนะครับ โอเค พอแล้วไม่ต้องถอยแล้วพอแล้ว โอเคพอ ดูครับ อันนี้คือไฟต่ำนะครับปิดไฟหน่อย เปิดไฟ ไฟสูง เป็นไงครับ ไฟสูงสะใจชัดเจน ไฟต่ำเกาะถนนดีนะครับ เราลองมองผ่านในรถนะครับ ผ่านฟิล์มรถ ปิดไฟหน่อย เปิดปัดน้ำฝนหน่อยดิ เปิดไฟ โอ้ปัดน้ำฝน <laughs> หยาบมาก เปิดไปอีกดิ มัวมากเลยฟิล์มรถ มีน้ำล้างหน่อยไหม โอเค นี่นะครับ สภาพ รถปีเก่าหน่อยนะครับ แต่ว่าไฟสว่างดี โอเค ขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยนะครับบาสไฟซิ่งร้านอยู่พนัสนิคมชลบุรีนะครับ สวัสดีครับ